เรียกได้ว่าเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อรวยน้ำใจโตโน่ภาคิน ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมีผลงานละครพระจันทร์แดง ดูท่าว่าหนุ่มโตโน่จะอินกับละครมากๆค่ะ ถึงขนาดยกรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของตัวเองที่ถ่ายในละครพระจันทร์แดงให้ครูบนดอย โดยเจ้าตัวค่ะโพสต์ข้อความว่า ผมซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อเอามาใช้ในละครเรื่องนี้ เป็นรถคู่ใจของสมาและตอนนี้ถ่ายทำละครเสร็จแล้ว ผมตั้งใจนำมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปมอบให้ครูบนดอยที่เขาสอนเด็กที่เชียงใหม่จริงๆ ผมจะเดินทางในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยมอเตอร์ไซค์ของผม เพื่อนๆทุกคนครับ ละครเรื่องนี้เราได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าครูบนดอยเขาทำในสิ่งที่มีคุณค่ามากแค่ไหน ครูหม่อง ครูอวยพร ครูส้ม ครูนนทา รวมถึงปริชาติผู้หญิงที่ผมรัก แต่ในชีวิตจริงมีครูที่เขาสอนเด็กและสู้เพื่ออนาคตของเด็กทุกๆคนอยู่ ขอเชิญชวนแฟนๆละครทุกคน ร่วมกันส่งกำลังใจให้ครูที่อยู่ตามพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันเดินทางพฤหัสนี้ ผมจะพยายามไลฟ์สดตามสถานการณ์จริง ให้เหมือนทุกคนได้ร่วมเดินทางไปกับเราด้วย สิ่งดีๆเหล่านี้ผมคงไม่มีแรงทำถ้าไม่ได้ทุกคนคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ผมและนักแสดงทุกคนมาโดยตลอด บางคนปั่นทวิตเตอร์กันจนนิ้วล็อก ดูกันจนตาแฉะ ขอบคุณแฟนๆพระจันทร์แดงทุกคน จากสมาหมอเถื่อนแห่งบ้านดอกแดงค่ะ